สวัสดีครับ วันนี้หยิบพระองค์นี้มาให้ดูนะครับ เป็นพระพิมพ์ใหญ่พระประธานยิ้มรับฟ้านะครับ เป็นบล็อกแม่พิมพ์ของวัดระฆังนะครับ บล็อกนี้นะครับ พิมพ์นี้นะครับ สังเกตนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พระประธานองค์นี้นะครับ สร้างมาจากนะครับ พิมพ์พระประธานยิ้มรับฟ้าในวัดระฆังนะครับ โกสิทารามนะครับ นี่นะครับ ท่านจะสังเกตจุดที่ เหมือนที่สุดเลยนะครับ ของพิมพ์นี้บล็อกนี้นะครับ ท่านจะเห็นตรง เส้นคอ นะครับ เส้นคอนี้เรากล้าพูดได้ว่าต้นแบบของ พระสมเด็จวัดระฆัง บล็อกนี้พิมพ์นี้ทำมาจาก นะครับ พระประธานยิ้มรับฟ้าในวัดระฆัง นะครับ เป็นต้นแบบ ในการสร้างพระประธานองค์นี้นะครับ ที่ผมมีนี่นะครับ มีองค์เดียวนะครับ นะฮะท่านจะเห็นตรงคอตรงเนี้ยจะเป็นป้อง นะครับ มีสองป้องนะซึ่งจะเหมือนกับ พระประธาน ในวัดระฆังนะครับ แล้วก็จะเห็นตรงนี้ชายผ้า นะชายผ้ารองนั่ง เห็นไหมครับเนี่ย ชายผ้ารองนั่งนะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ใบหน้าขององค์พระนะครับเนี่ยฮะ เห็นไหมครับเนี่ยใบหน้าเหมือนนะครับ เหมือนกัน พระเกศเห็นไหมครับเนี่ยพระเกศ จะแค่นี้นะฮะ แค่ตรงนี้นะครับ แล้วจะมีตรงนี้ชายผ้าเห็นไหมครับ เนี่ยนะฮะนี่ ตรงนี้เห็นไหมครับ จะเห็นชายผ้าตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ แล้วก็หัวไหล่ตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยเปิด เห็นไหมครับเปิด นะตรงนี้ก็จะเป็นมุมแหลม เห็นไหมครับเนี่ย สวยงามฮะ เนี่ยแล้วก็ตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยตรงซอกแขน ตรงนี้ก็จะมีเห็นไหมครับเนี่ย จะมีติ่ง ตรงนี้ปิดเห็นไหมครับ ตรงนี้ นะครับนี่ ต้นแบบนี้จากวัดระฆังเลยนะครับ100%นะครับ องค์นี้เป็น พระที่ทำมาจากต้นแบบของวัดระฆังนะเป็นพระประธานยิ้มรับฟ้านะครับ องค์นี้ นะครับนี่ นะครับ เนี่ยสวยงามนะครับ เนี่ย ใบหน้าสวยงามไหมครับทำไมถึงเรียกพระประธานยิ้มรับฟ้า เนี่ยนะครับเนี่ยใบหน้านี่ยิ้มสวย นะครับ นะจะเห็นใบหูสองข้างตรงนี้ก็จะมีนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับจะเห็นใบหู นะตรงนี้ก็จะมีนะครับ ใบหน้าสวยกลม นะครับเหมือนนะฮะนี่คือต้นแบบ ที่ผมกล้าพูดได้ 100% ตรงคอ นะฮะ ช่างแกะเนี่ย แกะจากบล็อกนี่เลยนะครับเนี่ยมาเป็นต้นแบบอันนี้คือชัดเจนเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมขยายให้ดูชัดๆนิดนึง เห็นไหมครับท่านจะเห็นตรงคอไหมฮะเนี่ย ฮะมีสองป้อง แล้วท่านดูตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยมีสองป้อง เห็นไหมครับนี่คือ กล้าพูดได้ 100% นะครับนี่คือต้นแบบของพระประธานยิ้มรับฟ้า ใน วัดระฆังนะครับนี่นะฮะแล้วก็เป็น เห็นไหมครับเนี่ยจะมีชาย ผ้าเห็นไหมครับเนี่ย นี่นะฮะเนี่ยชายผ้ารอง นะครับนี่ นะครับนี่ก็เหมือนกันนะครับ ผิวสวยงามนะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับนี่นะครับนี่ เห็นไหมครับชัดเจนนะครับ นี่ เนี่ยแล้วก็จะเห็นฮะชายผ้า เนี่ยมุดเข้าไปนะครับนี่ ไหล่ตรงนี้ก็จะแบะออกเห็นไหมครับแบะออกเนี่ย ตรงนี้ก็จะแบะออกเห็นไหมครับเหมือนเลยนะฮะนี่คือต้นแบบ นะครับนี่ แล้วอกเห็นไหมครับนี่จะ โค้งมานิดนึงนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็มือประสานนะครับล่ำ พระประธานในวัดระฆังนี้ องค์นี้ค่อนข้างจะล่ำนะฮะล่ำสวยนะฮะล่ำสวยงามนะครับแขนก็จะล่ำหนาเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยสวยงามนะเป็นธรรมชาติเลยนะครับ นี่คือต้นแบบนะครับ ของพระองค์นี้นะครับ ที่เขาบอกว่าพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย จะสร้างมาจากต้นแบบ ใน วัดนะฮะเป็นพระประธานในวัดแต่ละสถานที่ ไม่ว่าพิมพ์ สุโขทัยนะครับพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ ก็ทำมาจากต้นแบบในวัดนะครับ เนี่ย สวยงาม เนี่ย พิมพ์พระประธานนะครับ ยิ้มรับฟ้านะครับ นี่นะฮะในวัดระฆังนะครับ นี่คือต้นแบบ นะครับของพระพิมพ์ใหญ่พระประธาน ซึ่งเป็นพิมพ์ A นะครับ พิมพ์นิยม นะครับ แต่ค่อนข้างจะหายากนะครับ ท่านสังเกตดูได้นะฮะ พระ ที่ทำมาจากพระประธานในวัดระฆังสังเกตตรงคอตรงนี้จะมีน้อยมาก นะครับ นะทำมาน้อยนะครับ มีเหมือนกันนะครับแต่มีน้อยเนี่ย เราเปรียบเทียบกันง่ายๆเลยนะครับ นี่นะฮะ นี่องค์แท้องค์จริงองค์นี้ก็ ลงรักปิดทอง สวยงามนะครับ เนี่ยทองก็ฝังอยู่ในเนื้อหมดแล้วครับเนี่ยฝังอยู่ในเนื้อ นะครับ เนี่ย สวยงามไหมครับเนี่ย ถือว่าเป็นบุญนะครับพระองค์นี้ ก็อยู่ในวัดระฆัง นะครับ นี่ นะครับ ใบหน้าสวยงาม นี่ท่านลองดูคู่กันได้ครับ สังเกต ใบหน้านะครับพระเกศ เห็นไหมครับ เนี่ยการวางเท้านะฮะเหมือนกันนะครับนี่ เนี่ยโค้งสวย นะครับนี่ อันนี้เอามาให้ดูนะครับต้นแบบการ สร้างพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยจะมีต้นแบบ ในการแกะบล็อกแม่พิมพ์นะครับกลุ่มช่างต่างๆเขาจะแกะ มาจาก สถานที่จริงนะครับทำมาต้นแบบ ทำเป็นต้นแบบในการสร้างพระสมเด็จวัดระฆังที่ท่านสมเด็จโตสร้างนะครับ นะฮะ สวยงามไหมครับเนี่ยท่านดูไกลๆนิดนึงนี่ เห็นไหมครับเหมือนนะฮะ เหมือนทุกอย่างครับเนี่ย ใบหน้านี่กลมนะเป็นผลมะตูม เนี่ยกลมเป็นผลมะตูมสวยงามพระเกศเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้แค่จดซุ้มนะครับไม่ทะลุซุ้ม เส้นนี่จะล่ำหนามากเลยครับพระประธานนะครับล่ำหนา นะครับ นี่ ซอกแขนด้านนี้ก็ลึก ลึกเห็นไหมลึก ตรงนี้จะโค้งเห็นไหมโค้ง โค้งเลยโค้งโค้งเหมือนกันโค้งเนี่ยโค้งตรงนี้จะเป็นเหลี่ยมนิดนึงโค้งแล้วตรงนี้จะมีชาย เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยซ้อนเข้าไปนิดนึงเนี่ย นะครับ ตรงนี้ก็โค้ง เป็นเหลี่ยมเห็นไหมครับเป็นเหลี่ยม ลงมาปุ๊บตัดลงชึบ ตรงนี้ก็เหมือนกันเป็นเหลี่ยมตัดชึบ เนี่ยเป็นรูปเลยเห็นไหมครับ ข้อศอกนี้ก็หัก มาถึงตรงนี้นะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับวิ่งมาตรงนี้หัก เหมือนกันเนี่ยวิ่งลงมาแล้วก็หัก เนี่ย วิ่งลงมาแล้วก็หักข้อศอก เนี่ยครับวิ่งตรงแล้วก็หัก นี่ เห็นไหมครับวิ่งตรงแล้วก็หัก เนี่ยด้านข้างด้านนอกเห็นไหมครับนี่วิ่งมา เห็นไหมครับแล้วก็หักข้อศอกแล้วก็มีชายผ้า เนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย ปึ๊ด ส่วนด้านนี้จะล่ำ เนี่ยล่ำแล้วโค้งนิดหนึ่งโค้ง เนี่ยล่ำแล้วโค้ง เนี่ยตรงนี้โค้งนะฮะโค้งนิดหนึ่งโค้งเนี่ย ม้วนมาเห็นไหมตรงนี้ก็ตัดลงชึก ตรงนี้ก็ตัดลงเนี่ยคือต้นแบบในการแกะ พิมพ์ใหญ่พระประธานในวัดระฆังเป็นพิมพ์นิยมพิมพ์ A นะครับค่อนข้างจะหายากนะครับ นี่นะครับนี่สวยงาม นี่ฮะ นี่คือการสร้างพระ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์พระประธาน ที่ทำมาจากวัดระฆังนะครับเป็นพระประธานยิ้มรับฟ้า ถ้าท่านมีนะครับที่ได้พระสมเด็จวัดระฆังให้ท่านดูตรงนี้ แล้วเนื้อหาก็ต้องมีความเก่า นะครับนี่เป็นป้องจะมี2ป้องเลยนะครับ ขยายให้ดูอีกนิดนึงให้ชัดเจน เห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับเป็นป้องเลยชัดเจน เห็นไหมครับเนี่ย ให้ดูคู่กันเห็นไหมครับเนี่ย นี่เห็นไหมครับ นี่ครับ ของแท้ พิมพ์พระประธาน ยิ้มรับฟ้าต้องเป็นลักษณะนี้นะครับถ้าเป็นบล็อกแม่พิมพ์องค์นี้นะครับ ที่แกะจาก พระประธานในวัดระฆังนะครับต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ฮะ ครับศึกษาเรียนรู้ การสร้างพระบล็อกแม่พิมพ์ แต่ละวัด นะครับเรามีประวัติการสร้างนะฮะการสร้างจริงทำจริง นะครับ เราอย่าไปเชื่อนะครับบางกลุ่ม นะฮะ นี่ถ้าใครมีอย่างนี้ แน่นอนครับ พระแท้ฮะการสร้างพระเนี่ย ทำต้นแบบจากวัดระฆัง 100% นะครับ เนี่ย โอเคครับสิ่งที่ผมทำนะครับ เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับท่านที่ศึกษาพระสมเด็จวัดระฆังกันอยู่ นะครับ ขอให้ท่านโชคดีได้พระสมเด็จวัดระฆังไว้ครอบครองกราบไหว้บูชานะครับ เอาไว้ติดตัวป้องกันภัยต่างๆรอบด้านเลยนะครับพระสมเด็จวัดระฆัง มีองค์เดียวนะครับเท่ากับมีพระเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ต้องเป็นพระแท้ที่ผ่านการปลูกเสกผ่าน การสร้างจากท่านสมเด็จโตนะครับถึงจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าพระสมเด็จวัดระฆังได้มีการปลูกเสกนะครับ ลงมวลสารต่างๆศักดิ์สิทธิ์ต่างๆในองค์พระ ไม่ว่าจะเป็นเศษผ้าซุ้มกอ เศษ มวลสารต่างๆนะครับ เขาเรียกแร่ธาตุต่างๆที่ท่านนำมาผสมถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นดินเจ็ดป่าดินเจ็ดโป่งนะครับหรือ มวลสารมากมายที่อยู่ในองค์พระนะครับถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ไว้คุ้มครองป้องกันภัยต่างๆได้นะครับ โอเคครับขอบคุณสำหรับท่านที่ติดตาม เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอให้ท่านโชคดีนะครับอย่าเจ็บอย่าจนพ้นภัยอันตรายต่างๆจากโรคร้าย นะครับขอให้ท่านโชคดี ครับ ขอให้ คุ้มครองพระสมเด็จ ได้คุ้มครองท่านทั้งหลายนะครับให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ